เอ้ย
ยังไง เพราะว่าอยู่ด้านนู้นไงเลยเห็นสายตาแค่คุณฟิล์มคนเดียวนะ
ครับ
ก็เลยแบบว่าโอ้โห จะละลายเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เจอกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าได้ไปเจอกันแล้วนะคะที่เกตเวย์เอกมัยกับ Big Event ในครั้งแรกของ Sexy Red Health and Wellness ด้วย
ครับผม
มาในครั้งนี้ฉลองครบรอบ 6 ปีค่ะนะคะ ให้คุณแจมแล้วก็คุณฟิล์มนะคะ ได้กล่าวทักทายแฟนคลับแล้วก็ลูกค้าของ Sexy Red หน่อยค่ะ
ครับก็สวัสดีผู้ใหญ่จากทาง Sexy l e s นะครับ ทุกคนเลยแล้วก็สวัสดีแฟนๆทุกคนครับผมโหไม่รู้จะพูดอะไร
มันจะนานหน่อยนะ
มันเยอะใช่ไหม
ก็ได้นะ รอได้ไหมคะ ได
เป็นคนพูดเก่ง
้
ปกติแล้วเป็นคนพูดเก่ง พอ พอถือไมค์ปุ๊บ เหมือนอะไรไม่รู้แต่ว่าพูดไม่ค่อยออก
ช็อตช็อตช็อต
อืม ช็อตไมค์
ทำไมไฟดูดเหรอ
ครับผม อย่าเล่นเลย
ครับ
เออ
ครับ
ค่ะ ให้คุณฟิล์มกล่าวทักทายหน่อยค่ะ
ก็สวัสดีลูกค้าของทาง Sexy l e s ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆ ทุกๆ คนที่มาเจอกันในวันนี้ด้วยนะครับ ก็คิดถึงมากไม่ได้เราสองคนก็ ไม่ได้มามาออกงานแบบนี้นานแล้วเหมือนกัน
เศร้าเลยคราวเนี้ยเออเศร้าเลย
เอ้าดึงดราม่าทำไม
สายตาแบบว่ามีความโววอนซึมเศร้านิดนึง
เออ
แต่ว่าน่ารัก
ครับ
นะคะ ก็ออดอ้อนกันไปนะ ทีนี้ถามนิดนึงดีกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าละครจบไปนานแล้วนะคะ แต่ว่ากระแสคู่จิ้นนี่ไม่มีแผ่วเลย
ครับ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญกำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
บอกแฟนคลับนิดนึงค่ะ เรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรครับ
จริงเหรอครับ
เออน่าติดตามมากเลย on air เมื่อไหร่คะเนี่ย
อะอะไรพี่พี่พี่จะพูดอะไรพี่จะพูดอะไรเห็นเมื่อกี้มอง
ไม่พูดดีกว่า
อ้าว
พูดเลยไม่พูดละ
ให้เขารอดูเอง
อ่า
ไม่ที่เราได้เป็นครูพละเพราะว่าเราหุ่นดี
เออ
fit and firm หรือเปล่า
ครับ
อ่า
เฮ้ย firm หรือเปล่านะ
firm ไหมคะ
firm ไหม
firm
ครับ
ทำไมเสียงแผ่วอ่ะ
ช่วงบอกว่าถามหุ่นนี่เสียงแผ่วเลยอะ
สงสัยเขาอยากดูต้องไปดูในซีรีส์นะฮะ
นี่เอางี้ถามนิดนึง
ไม่ไม่หมายถึงเวลาเปลี่ยนชุดเวลาเปลี่ยนชุด เวลาเปลี่ยนชุดในห้องอะไรอย่างเงี้ยก็ถอดใส่เสื้อปกติ
โอ้
ครับ
ถอดพร้อมกันเลยไหมคะ อันนี้ถามจากใจเลยอ่ะ
ก็แล้วแต่นะฮะ
เอ้ย
ครับ แล้วเราเราเราคุยกันถึงไหนแล้วนะ
ค่ะอ๋อ
ไปถึงไหนละ
ฮะ
เราคุยเรื่องซีรีส์กันอยู่ทุกคนก็อยากจะรู้ว่าถ่ายกันถึงไหนแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มีฉากอะไรบ้าง อ้าวฉากของ
จริง
อ้าวเดี๋ยวก่อนวันนั้นพี่เป็นคนไปหาแล้วปกติใครไปหาใครคะ
ครั้งแรกอ่ะ ผมไปหาเขา
อ๋อ
ครั้งที่สองไปด้วยกัน
ทุกครั้งครั้งแรก
ครั้งที่สามอ่ะพี่เขามาหาผม
เออ นี่
ครั้งต่อไปไม่มีใครไปเลย
เฮ้ยไม่ได้สิ ต้องไปทุกครั้งใช่ไหม
ต้องไปต้องไปต้องไป
นะ แล้วเป็นไงคะพอคุณฟิล์มไปเซอร์ไพรส์เล่า
ครับ
moment นั้นหน่อยนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผม ไม่กลัวนึกว่าคนตกบันได
เป็นเป็นห่วงเป็นใย
ใช่ครับอ่าอะไรนะครับเมื่อกี้
ค่ะเล่า moment moment
เล่าโมเมนต์ให้ฟังหน่อยครับ
moment moment
ที่คุณฟิล์มไปเซอร์ไพรส์นิดนึงได้ไหมคะ
ตกใจตกใจครับ
ตกใจ
ตกใจเพราะว่าผมไม่คิดว่าพี่เขาจะมาพี่เขาบอกว่าติดงาน
อ๋อ
แล้วพี่บอกว่าไงนะ
ติดงานเนี่ย
ค่ะ
ติดงานนี้ <laughs> ก็เลย cancel งานอื่นอย่างนี้เหรอ
ใช่
IG Story หลอกด้วยว่าทำงานอื่นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
เออแล้วผมก็เห็นเขานะเขาก็ลง story อยู่ทะเลผมก็เออไม่มาแล้วแหละเขาก็คงติดถ่ายละครเพราะว่าช่วง
ก็คือแบบเศร้านิดนึงในใจแหละ
ข้างๆเวทีเชียร์เป็นเริ่มสอดตลอดเลย
จีซูมาเองเลยนะ คุณฟิล์มอย่ายอมเขา เออท่าเนี้ย
อะไร
หันหน้าเจอ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
พี่อยู่ไหน ไม่เจอกันหรอกวันนี้ ถ้าอย่างนี้คือ
อันนี้ไม่เจอ
รับรางวัลปลอบใจ
อ่าไม่เจอ
มีรางวัลปลอบใจ
อ่
โอเค
ให้
า
ฮะ
อยากให้เจอกัน
อยากให้เจอกัน
สักครั้ง สักครั้งเจอกันได้ไหมคะ
นี่ไง
เออ ก็นี่ไง
เจอแล้ว โอเค
เออ นะ
มา
โอเคค่ะ
เข้าเกมกันเลย
โอ้โห ขอฮุกหน่อย อ่ะ ไม่รอให้ถึงฮุกด้วย
อ่ะหันหันจ้าหัน
ได้ไหมคะ
ไอ้
ได้ไหมคะ
ได้ไหมครับ
โอเค
อ่ะ
ไปไหนไม่ได้
ยังไง มันยังไง
สาวขัดใจมากเลยเดี๋ยวก่อนสาว
ไม่โทษโทษนะครับตัดมาแค่นี้
สาวต้องคุยกันก่อนนะ
ได้
เอ๊ะเต้นเยอะๆก็ได้คุณปิ่นหยุด นี่
เฮ้ย
ตรงกัน
สุดยอดเลย ผมหันทางเดียวตลอดเลยบอกแล้ว
มีใครที่ทำงานแถวนี้บ้างไหม คนนี้มาจากไหนคะ
อโศกค่ะ
อโศก
คุณอะไรครับ
แอนค่ะ
คุณแอน
อ่า
ทำงานอยู่
คุณแอน
ข้างๆค่ะ
ทำงานอยู่ตึกข้างๆนะครับ
อ๋อ อยู่ตึกข้างๆเหรอโอเค
อยู่ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ
ได้ละ เราได้คนที่รู้ใจละนะพร้อมนะคะ
เอ้ย ตอนนี้เขาดันผมมากเลยข้างหลัง
เราก็สู้ดิ
สู้เขา
เราก็ต้องสู้ดิ
สู้ไม่ได้
สู้กลับ สู้กลับ
เราต้องสู้
หยุด สู้เขาค่ะ อย่าให้เสียชื่อชาวสีลม นี่ อยู่บ้าน เต้นแบบนี้เลยไหมคะ
ท่าไหนดีท่าไหนดี
ขึ้นเต่าขึ้นเต่า
คนสุดท้ายให้ยาวหน่อย เอาให้ถึงฮุก เอาให้ถึงฮุก
เพลงเขายาวมากเลยเพลงเขาเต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 
สุดตัว ไป ไป
พี่เขาไม่ปิดแน่นอนเลยอะ
หยุด เย้
สุดยอด
โอ้โห ลุ้นมาก เต้นได้นะ เต้นได้ เต้นได้ ไปเลยค่ะ เต้นได้ โอ้ย เอาชนะคุณฟิล์มได้
เฮ้ย นี่คุณล้มแชมป์เลยเหรอครับ สุดยอดมาก
มาเลย พี่แอมนะคะได้รับรางวัลนะ
ผมไม่ได้เก่งตั้งแต่นั้นหรอก
เดี๋ยวถ่ายรูปคู่นิดนึง
อ่าได้ครับผม
น่ารักมากเลยอ่ะ แฟนคลับเนาะเหนียวเหนียวแน่นมากเลย
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะ เย้ย
โดนแล้
ไม่เป็นไร
ว
ไม่เป็นไรนะคะเอ้ย
มากครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อยุงค่ะ
ฮะ
ยุงค่ะ
อ๋อ
คุณรุ้งนะคะ เสียงหวานมากเลย
เฮ้ยทำไมพี่แพ้ง่ายอ่ะ
โอ้ย
น่ารัก
อ๋อ
คุณฟิล์มก็เขินบ้าง โอ้ น่ารักขนาดนี้น้องเลยแบบว่าชนะเลยนะคะ มาเลยค่ะมอบรางวัลให้นะคะ มาจากบ้านพี่ฟิล์มด้วย โอ้โห น่ารักจริง ๆ แฟนคลับน่ารักทุกคนเลยอ่ะ เป็นดิฉันเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนะกระพริบตาไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย จนได้
เอ้ย ใครชนะคะ
เก่งมาก คุณแพรคร้ับ
โอ คุณแพรชนะนะคะ มาเลยค่ะ มอบรางวัล เป็นไงคะคุณแพร คุ้มค่าการมาในครั้งนี้ไหมคะ คุ้มเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง 10 ท่านด้วยค่ะ ถ่ายรูปเก็บเป็น.